Bounds.
สวัสดีครับผม อยู่ผมลูซิเฟอร์ทีวีและนี่คือเกม The Le- The Respawnables นะครับผม ซึ่งเป็นเกม Action Shooting นะครับผม ออนไลน์นะครับผม หรือจะเล่นแบบภารกิจก็ได้นะครับผม ได้ทั้งสองแบบ ได้ทั้งออนไลน์ภารกิจ แล้วก็ แบบยิงกันเป็นทีม แล้วก็ยิงกันแบบว่าเดี่ยวๆ แบบว่าไม่มีฝั่งนะครับผม เข้าไปลุยมั่วในแมปอย่างเงี้ย เกมนี้ก็ผมเล่นโอ้โห อยากจะบอกว่าผมนะเวลสี่สี่แล้วเห็นนะ เวลสี่สี่แล้วอ่ะ คือเป็นตัวเก่าของผมนะครับผม ซึ่งแต่ก่อนนี่ก็ช่ำชองเหมือนกันนะ ช่ำชองเขาเรียกว่าปั๊มเพชรไอ้ปั๊มทองกระจายอ่ะสมัยก่อน สมัยนี้ไม่รู้ว่ามันปั๊มได้ป่ะนะ ปั๊ม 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 โอ้โห ปั๊มจนเครื่องโทรศัพท์พังอ่ะดิ ขนาดนั้นอ่ะ กว่าจะได้ชุดนี้มากว่าจะได้ปืน นี่ครับผมปืนที่ผมชอบ นี่ครับก่อนทำภารกิจได้ ปืนนี้ อย่างเท่ แม่มันมันได้แค่รูปลักษณ์มันเฉยๆเห็นนะ แต่ก่อนมันเป็นนี้ แต่ว่าพอทำภารกิจได้เพิ่มมันจะได้เนี่ย ได้สกินมา แต่ผมชอบใช้ปืนนี้มากกว่า ไหนวะ ปืนลูกโม่นะครับผม แป้ง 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 โคตรแรงจะบอกให้ นี่ ใช้ทอง ไอ้ใช้ตังค์ซื้อนี่หว่า ลืมไป ชุดเกราะ หัว ข้างไคอันนี้เป็น ง้อชุดบอล สามสิบคนหรือสามร้อยคนอะว้าว มีทีมไทยไหม มีทีมไทยไหม ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ปูนปูน ไทยแลนด์ ปูนปูน ไทยแลนด์ ปูนปูน มีไหม ไทยแลนด์ ปูนปูนนะ มั่วละ <laughs> ใช่ประเทศไทยป่าวะ คริสตาริกา มั่วละ อุรุกวัย ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยมันทวีปยุโรปอ่ะ หรืออย่างไร ไนจีเรีย โปรตุเกส กานา เม็กซิโก ญี่ปุ่น รัสเซีย ฝรั่งเศส อาร์เจนตินา อิตาลี อังกฤษ เยอรมัน เยอรมนี สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกา สเปน สเปน บราซิล บราซิล เออ ไม่มีหรอก งั้นก็ ไป ลุยกันเลยดีกว่า ผู้เล่นหลายคน จัดไป ผมก็เล่นไม่ได้เก่งอะไรครับผม ฝีมือผมก็พอตัว ถามว่าทำไมต้องตั้งชื่อแบบเป็นจุดๆอย่างนี้ก็ ชิบหายแล้วไง สองต่อสี่ เฮ้ย เอาจริงเหรอ เฮ้ย สองต่อสี่เลยนะ อู้อู้ อู้สไน นั่นไง มันตั้งชื่อจุดเหมือนผมด้วย เก่งนักใช่ไหม โอ้ อะไรน้อย โอ้ อะไรวะ โดนอะไรวะ โดนระเบิดนี่เหรอ เอ้า ผมเข้ามาตอนแมปจะจบ ฆ่าไม่ได้สักตัว ไม่ตาย ไม่ตาย เข้ามาตอนแมปจบอะ แล้วดูดิ ทีมฝั่งมันเวลห้าสิบทั้งนั้น เอาใหม่ครับผม ที่ตั้งชื่อให้มันเป็นจุดๆนี้ก็เพราะว่า หนึ่งคือ ฝ่ายศัตรูจะมองหาเรายากนะครับผม เพราะว่ามัน คือมันสังเกตยากเวลามันไม่เห็นตัวใช่ไหม มันจะเห็นแต่ชื่อ เวลามองไกลๆอย่างเงี้ย มันก็ยากที่พวกนั้นจะ เดาใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเป็นชื่อไอ้พวกยาวๆเลยพวกเนี้ย เอาเถอะ โดนพวกนั้นอะ เอ้า ออกทำไมวะ อะ แพ้เป็นแพ้ ลุย เล่นไม่ถนัดว่ะ มือบังไมค์ <laughs> ก็ต้องเอานิ้วให้มันห่างๆหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวพูดไปแล้วมันไม่ได้ยิน อยู่ไหนกันวะ โอ้อยู่นู่นกันเลย ทีเดียวเชียว โอ้ ปืนปากแต่ แรงนะปืนเนี้ย ถ้าโดน ด้านหลังนี่ทีเดียวตายได้ เอ้า สไนนี่หว่า ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้ที่ฆ่าผมคราวที่แล้วครับผม ตายซะ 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 โอ้ แต้มปลอม ทำไมมันชอบวางแต้มปลอมวะ แต้มนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นระเบิดนะครับผม เป็นกับดักระเบิด เจ๋ง เราปืนเดียวกัน ลอยหลังลอยหลัง โอ้ เอาวะ ทีมเรามาวะ ทีมเราฝั่งอะไรวะ ฝั่งแดงอะ ลบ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  regen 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 เลือด มันรู้มันรู้ อุ้ยว่าจะวิ่งไปเก็บแต้ม สักหน่อย เอาคะแนน หนึ่งนาที ขึ้นมายิง อุ้ย จะเก็บแต้มมัวๆไม่ได้ อือหือ โดนจนได้ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะ ไม่ใช่เก็บหรอกมัน มันเดินไปแล้วมัน อู้ อู้ เล่นกับใคร อู้ สไนนี่แรงจริงนะครับผม ไม่ไหวไม่ไหว ชนะเหอะ สีแดงว่าฝั่งเรา โอ้ยแพ้ โอ้ดูดิผม ฝั่งนู้นมีสี่อ่ะ ฝั่งเรามีสามอ่ะ แล้วผมฆ่าเยอะสุดด้วยฆ่าไปสิบฝั่งเราอ่ะ ไป พอละ ถ้าเล่นต่อมีหวังหัวร้อน อืม ก็ นี่ก็ผมจะมีเพื่อนนะครับผม ชวนเพื่อน ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เนี่ยบอกเพื่อน ถ้าเขาเล่นอยู่เขาก็จะ มันจะมีอะไรเด้งขึ้นมาไม่รู้แล้วก็กดเข้าไป ผมเคยเล่นกับเพื่อนอยู่นะผม สามคน โหย หัวปั่นเลยไล่เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนู้น ทางนั้น โอ้ย อย่างมันจะบอกให้ถ้าเล่นกับเพื่อนเกมเนี้ย เนี่ยมีทำภารกิจ จะเข้าไปทำภารกิจก็ได้ แล้วก็เลือกด่าน ทำได้ก็จะได้ ทำให้เสร็จห้าครั้งอ่ะ ห้าภารกิจอ่ะ เราจะได้ทอง ก็เกมนี้ก็เนี่ย เปลี่ยนชื่อได้ครับผม ไม่ ไม่มี ไม่มีเสียอะไร อันนี้ก็อัพ skill อัพทักษะนะครับผม ผมก็เต็มมาแล้ว เหลือแต่ใช้ทอง <laughs> เนี่ยไอ้พวก พวกสีฟ้านี่คือใช้ที่ผมอัพหมดแล้ว ส่วนใหญ่ใช้ตังอัพ แต่พวกเนี้ยต้องใช้ทองอัพ พวกสีเขียวเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้แล้วครับผม ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆคร่าวๆ อยากเล่นก็โหลดมาได้นะครับผม เพราะว่าเกมนี้สนุกจริงๆ แล้วก็ บุ้ม บายครับผม